大家好สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับพูดจีนเก่งค่ะ แล้ววันนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมีคำศัพท์คำนึงค่ะที่น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่าเขาสามารถอ่านได้หลายแบบมากๆเลยนะคะ หลักๆนะคะก็จะอ่านว่า เจอหรือไม่ก็ จ้าวนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าคำนี้นะคะใช้ยังไงนะ แล้วก็มีความหมายว่าอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ มาเริ่มการอ่านกันแบบที่1กันก่อนนะคะ ก็คือ เจอ เจอ คำนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเขามักจะวางไว้ข้างหลังคำกริยานั่นเองนะคะ พูดง่ายๆก็คือกริยาแล้วบวกด้วย เจอนะคะ ความหมายเนี่ยที่เขาจะแสดงก็จะหมายความว่า กำลังทำกริยานั้นๆอยู่นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ 看着看着ซึ่งคำนี้นะคะก็จะแปลว่าดูอยู่นั่นเองนะคะ คำว่า看ก็คือคำกริยาที่แปลว่ามองหรือดูนั่นเองนะคะ看着ก็คือดูอยู่นะคะ อย่างเช่น我在看着呢我在看着呢ฉันกำลังดูอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้นะ หรือเราลองมาดูอีกคำหนึ่งนะคะ อย่างเช่นคำว่า开着开着คำนี้นะคะ ก็แปลว่าเปิดอยู่นั่นเองนะคะ开แปลว่าเปิดนะคะ开着ก็คือเปิดอยู่ อย่างเช่นนะคะ你进来吧门在开着呢你进来吧门在开着呢ก็คือเธอเข้ามาสิ ประตูเนี่ยเปิดอยู่นั่นเองนะคะ ก็หนีนะคะจิ้นหลายจิ้นหลายก็คือเข้ามานะคะหนีจิ้นหลายป่ะ เธอเข้ามาสิเหมือนก็คือประตูนะคะเหมือนจ่ายค่ายเจเนประตูเนี่ยมันเปิดอยู่นั่นเองนะคะ ลองมาดูตัวอย่างกันอีกสักหนึ่งคำนะคะ กับคำว่าเติ่งเจ้อ เติ่งเจ้อ คำนี้นะคะก็คือรออยู่นั่นเองนะคะ คำว่าเติ่ง เติ่งก็คือรอนะคะ เติ่งเจ้อก็คือรออยู่นะคะ อย่างเช่นนะคะ我在等着我在等着ฉันเนี่ยกำลังรออยู่นั่นเองนะคะ หรืออาจจะบอกว่า我等着你我等着你ก็คือฉันเนี่ยรอคุณอยู่นะนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการอ่านที่อ่านว่าเจอนะคะ ทีนี้เราลองมาดูวิธีการอ่านอีกหนึ่งแบบนะคะ ก็อ่านว่า จ้าว 着 นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็เหมือนกันเลยวางไว้หลังคำกริยาเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราจะแปลเนี่ยก็จะหมายถึงว่ากริยานั้นๆเนี่ยได้ดำเนินการอยู่นะคะ หรืออาจจะหมายถึงกริยานั้นเนี่ยทำไปจนเสร็จสิ้นแล้วนั่นเองนะคะ อย่างเช่นนะคะ 睡着 睡着 ก็คำนี้นะคะก็จะแปลว่าหลับอยู่นั่นเองนะคะคำว่า 睡睡 อันนี้ก็คือมาจากคำว่า 睡觉 นะคะ ที่แปลว่านอนหลับนั่นเองนะคะ 睡着 ก็คือหลับอยู่นะคะ หรืออาจจะบอกว่าอย่างนี้ก็ได้ค่ะ他睡着了他睡着了เขาหลับไปแล้วนั่นเองนะคะ ก็หลับไปแล้วก็คือกำลังหลับอยู่นั่นแหละ他睡着了ก็คือเขาหลับไปแล้วนะคะ ซึ่งคนจีนนะคะมักจะเอาคำว่าเลมาต่อท้ายนะคะคำว่าเจ๋าด้วยนะคะสุยเจ๋าเหรอก็คือหลับไปแล้วนะคะ ทีนี้ต่อมานะคะเรายังมีรูปแบบปฏิเสธด้วยนะคะ รูปแบบของการปฏิเสธเนี่ยก็จะเป็นกริยานะคะ แล้วก็ตามด้วยปู้เจ๋านะคะ ตามด้วยปู้เจ๋านะคะ อย่างเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าสุยเจ๋าเหรอก็คือหลับไปแล้วนะคะ หรือว่าหลับอยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเราปฏิเสธเราบอกว่าสุยปู้เจ๋าสุยปู้เจ๋าก็คือนอนไม่หลับนั่นเองนะคะซุยก็คือนอนนะคะ ปู้เจ๋าก็คือไม่หลับนั่นเองนะคะซุยปู้เจ๋าก็คือนอนไม่หลับนะคะ หรืออาจจะบอกว่ายังไงดี เจ้าปู้เจ๋า เจ้าปู้เจ๋าเจ้านะคะ แปลว่าหานะคะ เจ้าปู้เจ๋าก็คือหาไม่เจอนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการใช้เจ๋านะคะ ทีนี้เรามีแถมให้อีกนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะเขียนเหมือนกันแล้วก็อ่านว่าเจ๋าเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าเราจะ เป็นโครงสร้างอีกหนึ่งโครงสร้างนะคะ ซึ่งโครงสร้างนี้นะคะก็คือกริยานะคะ แล้วบวกด้วยเต๋อเจ๋านะคะ กริยานะคะบวกด้วยเต๋อเจ๋านั่นก็หมายความว่าใช้ในเชิงที่บอกว่า ทำได้นั่นเองนะคะ ก็คือทำได้หรืออาจจะเป็นไปได้อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นนะคะ ลองคำเดิมเลยคือคำว่าเจ๋านะคะ ที่แปลว่าหานะเจ๋าเต๋อเจ๋า เจ๋าเต๋อเจ๋าอันนี้นะคะก็จะมีความหมายว่า เหนิงเจ๋าเต้านั่นเองนะคะ ก็คือสามารถ หาเจอประมาณนี้นะเจ๋าเต๋อเจ๋าเนี่ยก็คือหาเจอนั่นเองนะคะ ก็ มันมีความแบบว่าก็คือหาได้เจอหาเจอหาได้หาพบอะไรประมาณนี้นะคะ หรือลองมาดูอีกคำหนึ่งนะคะ อย่างเช่นคำว่า ข่านนะคะ ถ้าเราตามโครงสร้างเนี่ยก็จะบอกว่าข่านเต๋อเจ๋า 看得着ก็คือการบอกว่า能看到นั่นเองนะคะ ก็คือสามารถมองเห็นนั่นเองนะคะ看得着ก็คือมองเห็นนะคะ หรือว่าพูดง่ายๆว่าเห็นนั่นเองนะคะ ซึ่งอาจจะใช้ในกรณีที่เธอมองเห็นไหมเราตอบว่า เออมองเห็นนะ มองเห็น เราก็อาจจะพูดได้ว่า看得着看得着ก็คือมองเห็นจ้า สามารถมองเห็นได้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการใช้ 着อีกหนึ่งวิธีนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราลองมาทบทวนกันนิดนึงนะคะ เราจะใช้คำศัพท์นะคะ 1คำนะคะ เพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างนะคะ จะยกตัวอย่างคำว่า睡睡ที่แปลว่านอนนะคะ อย่างเช่นอันแรกนะคะ睡着睡着ก็คือนอนอยู่นั่นเองนะคะ หรือจะใช้แบบที่สองนะคะ ก็คือ睡着睡着ก็คือนอนหลับนั่นเองนะคะ หรือถ้าจะปฏิเสธนอนไม่หลับนะคะ ก็睡不着睡不着ก็คือนอนไม่หลับนะคะ หรือแบบสุดท้ายนะคะ ก็คือ睡得着睡得着ก็คือสามารถนอนหลับได้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือสาระดีๆที่เอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ สงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะคะ หรือว่าอยากให้ทำเนื้อหาสาระแบบไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่กับสาระดีๆในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย 再见。